ครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาดูวิธีการดูเหรียญของหลวงปู่ขาววัดหลักสี่กันนะครับ ตรงบริเวณเส้นโบครับ เส้นโบเนี่ยสำคัญครับ เหรียญไหนแท้เหรียญไหนปลอมเนี่ยสามารถเป็นตัวชี้วัดได้ครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องดู แบบแม่พิมพ์ของ บล็อกวัดหลักสี่ก่อนนะครับว่า บล็อกแท้เนี่ยจะต้องมีเนื้อเกินบริเวณ ตรงเส้นซุ้มตรงลูกศรที่ผมโยงให้นะครับ ถ้าไม่มีนี่อย่าเล่นครับเสี่ยงครับ ครับ ส่วนมากเนี่ย ที่ไม่มีเส้นเกินเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะดัน ไปให้เป็นเหรียญแท้ให้ได้ครับ แต่เหรียญบล็อกวัดหลักสี่เนี่ย จะต้องมีเนื้อเกินครับ เวลาเล่นหาเนี่ยโปรดระวังนะครับ เหรียญปลอมเนี่ยทำได้ใกล้เคียงครับ ด้านหน้าเหรียญของหลวงปู่ขาววัดหลักสี่ครับด้านล่างตรงบริเวณซุ้มโบครับ การเล่นหาเหรียญของหลวงปู่ขาววัดหลักสี่เนี่ย อันดับแรกเนี่ยให้เน้นไปที่เนื้อเหรียญก่อนนะครับ เหรียญของหลวงปู่ขาวเนี่ยอายุเกือบ100 ปีเนี่ย ความเก่าของเหรียญเนี่ยจะต้องได้กับอายุจริงๆครับ ส่วนมากที่เราเจอกันเนี่ย เนื้อเหรียญเนี่ยมันยังใหม่ตึงอยู่เลยครับ แต่ก็จะดันกันนะเอาไปให้มันเป็นพระแท้ให้ได้ เหรียญสวยๆคมๆเนี่ย เสี่ยงนะครับเวลาเราเล่นเนี่ยต้องศึกษาครับ ครับ เมื่อก่อนเนี่ย มีคนเขาเอาพระของหลวงปู่ขาววัดหลักสี่ เอามาปล่อยให้เช่าที่สนามพระที่ปทุมครับ เป็นเหรียญที่ชนะการประกวดได้อันดับ2ครับ ผมไปดูแล้วเนี่ย เหรียญของหลวงปู่ขาว เป็นเหรียญปลอมครับแต่มีใบรับรองการันตีพระแท้ครับ ครับ การเล่นหา โปรดระมัดระวังอย่างสูงนะครับ กรรมการบางท่านที่ตัดสิน ให้ พระที่ชนะการประกวดอันดับ2มาเนี่ย ผมว่าเขายังขาดความเข้าใจใน การดูเหรียญของหลวงปู่ขาววัดหลักสี่ครับ มาดูวิธีการเล่นเหรียญขอบโบของเหรียญหลวงปู่ขาววัดหลักสี่กันนะครับ เหรียญแท้ๆที่ดอนเมืองเนี่ยเขาเล่นกันยังไงครับ มาดูก่อนที่จะโดนหลอกนะครับ ครับ ให้มาดูที่หมายเลข1ก่อนนะครับ ตรงลูกศรที่ผมโยงมาให้นะครับ เส้นตรงนี้ ปลายเส้นเนี่ยก็จะมีขนาดเล็กลงไปครับ สังเกตนะครับ เส้นโบด้านล่างครับ และก็เส้นโบด้านบนเหมือนกันครับ ก็จะมีขนาดเล็กลงไป ครับเนื่องจากว่าเขาเอาตัวหมายเลข9เนี่ยเอาเข้ามาเสริม ช่าง เขาก็เลยต้องแกะ ขอบเส้นโบทั้งสองข้างเนี่ยให้มีขนาดเล็กลงไป ครับ สังเกตนะครับ เหรียญแท้ๆจะต้องเป็นแบบนี้ครับ ถ้าเส้นโบด้านบนด้านล่างเนี่ย เสมอกันเนี่ย ปลอมครับ เอาไว้หลอกขายเซียนครับ ครับ การเล่นหาเนี่ยต้องมีความเข้าใจตรงนี้ก่อนครับ ก่อนที่จะโดนหลอกครับ ครับเอาไว้เป็นภูมิต้านทานครับ ครับแล้วก็ให้มาดู ด้านซ้ายมือของจอภาพครับหมายเลข 1/1 ครับ เส้นซุ้มด้านล่างเนี่ยก็จะมีขนาดใหญ่ เห็นได้ชัดครับเนื่องจากว่าไม่มีตัวอักษรเนี่ยเข้าไปชนที่เส้นขอบโบครับสังเกตนะครับ เส้นขอบโบด้านล่างครับหมายเลข 1/1 ครับ ก็จะเป็นเส้นใหญ่ตามปกติครับ แล้วก็ให้มาดูที่หมายเลข2ก่อนนะครับ หมายเลข2ตรงเส้นซุ้มโบครับเส้นซุ้มโบเนี่ยก็จะเป็นเส้นใหญ่ตามปกติครับ ตรงมุมครับก็จะใหญ่ตามปกติ เนื่องจากว่าไม่มีตัวอักษรเข้าไปชนเหมือนกันครับ ครับ แล้วก็ให้มาดูที่หมายเลข3กันนะครับ ตรงตัวหมายเลข2ที่ผมโยงไปให้นะครับ หัวของเลข2ด้านท้ายเนี่ยก็จะสูงกว่าตัวหมายเลข1ที่ ผมขีดเส้นไปให้นะครับสังเกตเห็นชัด เห็นชัดๆนะครับ ของแท้ จะต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นครับ ครับแล้วก็ให้มาดูที่หมายเลข3ด้านล่างของตัวเลข2ครับ ครับ ตรงเส้นที่ผมขีดไปให้นะครับ ช่างก็เขาได้แกะแม่พิมพ์ตัวนี้ได้ขาดหายไปครับสังเกตเห็นได้ชัดครับ บล็อกแท้ๆ ของเหรียญหลวงปู่ขาววัดหลักสี่เนี่ยจะต้องเป็นแบบนี้ครับ จุดสำคัญครับ ครับแล้วก็ให้มาดูเส้นซุ้มด้านบนครับตรงหมายเลข4ครับ จุดนี้ถือว่าเป็นจุดจ่ายตังค์ได้เหมือนกันครับ ตรงนี้ที่ผมวงกลมไปให้ครับเส้นสีแดงครับ เส้นนี้แต่ใหญ่เหมือนท้องช้างครับ ครับ ช่างเขาแกะแม่พิมพ์มาเสร็จเนี่ยถึงตรงนี้ เขาก็จะแกะเส้นตรงนี้เป็นเส้นใหญ่ฝ่าครับสังเกตนะครับ เส้นใหญ่เหมือนท้องช้างมาหน่อยครับตรง ที่ผมวงกลมไปให้ครับ ครับส่วน เหรียญของตัวบล็อกปลอมเนี่ยเขาก็จะแกะ เป็นเส้นเดียวเลยครับ สังเกตนะครับถ้าเป็นบล็อกปลอมครับเส้นจะเสมอ เป็นเบอร์เดียวไปเลยครับถึงชนขอบครับ ครับ แล้วก็ให้มาสังเกต ที่หมายเลข5อีกทีครับ ตัวเลข9ครับสำคัญครับสำหรับเหรียญแท้ เหรียญหลวงปู่ขาววัดหลักสี่ดอนเมืองครับ ตรงลูกศรที่ผมโยงให้ครับ ตรงนี้ เนื้อ ตรงปลายเลข9เนี่ย จะมีการยุบตัวลงไปหน่อยนึงแล้วก็ปลายเส้นเนี่ยก็จะวิ่งเข้าไปชน ซุ้มของโบครับสังเกตนะครับ จุดสำคัญครับ ถ้าแบบว่าปลายหางเลข9วิ่งเข้าไปตรงๆเนี่ย แบบนั้นนะผมไม่เล่นครับเนื่องจากว่ามันไม่ใช่ตัวบล็อกของ เหรียญหลวงปู่ขาววัดหลักสี่ครับ สังเกตนะครับ ครับแล้วก็ให้มาดูที่2/1อีกทีครับ ปลายเส้นโบเนี่ยจะมีขนาดเล็กลงไปครับเห็นได้ชัดครับ เอามาให้เพื่อนๆได้ศึกษาครับ เอาไว้เป็นภูมิต้านทาน เอาไว้ป้องกันการโดนหลอกขายเหรียญของหลวงปู่ขาววัดหลักสี่ครับ ครับสำคัญครับ เหรียญแท้ๆเนี่ยต้องศึกษาก่อนนะครับ มาดูภาพเปรียบเทียบเส้นขอบโบเหรียญแท้และเหรียญปลอมนะครับ เหรียญแท้ด้านล่างเนี่ยจะเป็นของเหรียญของ บล็อกวัดหลักสี่ครับส่วนด้านบนเนี่ยก็จะเป็น บล็อกปลอมเหมือนครับ ครับ ให้สังเกตดูที่หมายเลข1ด้านล่างก่อนนะครับบล็อกแท้ด้านล่างครับ เส้นรอบวงเนี่ยของเส้นโบเนี่ย ก็จะใหญ่และหนาครับ แล้วขึ้นไปดูด้านบนนะครับของบล็อกปลอมครับ เส้นจะค่อนข้างบางและคมครับ เส้นก็จะต่างกันครับ สังเกตนะครับเวลาเราเล่นครับ แล้วก็ให้มาดูที่หมายเลข2ของตัวบล็อกแท้ก่อนนะครับ ของตัวบล็อกแท้เนี่ยตัวเลข2ด้านล่างที่ผมโยงให้เนี่ยเส้นก็จะขาดหายไปครับ ส่วนบล็อกปลอมเนี่ยเส้นจะติดค่อนข้างชัดครับ และคมครับเส้น จะค่อนข้างคมครับ ดูความแตกต่างนะครับ ระหว่าง เหรียญบล็อกแท้และบล็อกปลอมครับ ครับ และก็ให้มาดูที่หมายเลข3ด้านล่างก่อนนะครับตัวบล็อกแท้ครับ ตรงลูกศรที่ผมโยงให้เนี่ย เส้นก็จะใหญ่และหนาเหมือนท้องช้างครับ ส่วนเหรียญปลอมด้านบนเนี่ย เส้นจะ เสมอกันไปเลยครับ สังเกตนะครับเวลาเราเล่นครับ เอาภาพมาเปรียบเทียบให้เห็นเลยครับ แต่ก็ให้มาดูที่เหรียญบล็อกแท้ ด้านล่างหมายเลข4ครับตรงเลข9ครับ ปลายเลข9เนี่ย ตรงลูกศรที่ผมโยงมาให้เนี่ย เส้นก็จะยุบตัวไปหน่อยนึงครับแล้วก็จะวิ่งเข้าไปชนซุ้มครับ สำหรับบล็อกแท้จะเป็นแบบนี้ครับ ส่วนด้านบน เหรียญตรงเลข9บล็อกปลอมเนี่ย เส้นก็จะวิ่งตรงไปเลยนะครับ เป็นเส้นตรงไปถึง ชนขอบโบเลยนะครับ ครับเส้นแบบนี้ถ้าเส้นตรงๆเนี่ยปลอมทันทีครับ ครับบล็อกวัดหลักสี่จะต้องเป็น แบบที่ผม อธิบายไปครับคือยุบตัวไปหน่อยนึงครับ มาดูภาพขยายของเหรียญแท้นะครับ ตัวเลข2เนี่ย ครับให้ดูที่หมายเลข1ก่อนนะครับเส้นก็จะขาดหายไปเห็นได้ชัดครับ ส่วนหมายเลข2ด้านบนเนี่ย ตรงท้ายเลข2เนี่ยก็จะสูงกว่าเห็นได้ชัดครับ ครับเวลาเราเล่นเนี่ยต้องสังเกตก่อนนะครับ ครับ ถ้าเป็นเหรียญแท้เนี่ยเนื้อเหรียญจะต้องมีความเก่าจริงครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญใหม่เนี่ยเหรียญก็จะผิวตึงครับ และบล็อกเขาก็จะคมครับ แต่เขาก็จะตีแบบบล็อกคมๆสวยๆเนี่ยเป็นเหรียญ บล็อกแท้ครับเพื่อให้ได้ราคาครับ แต่จริงๆบล็อกคมๆเนี่ย เสี่ยงสูงครับ เหรียญกับอายุเหรียญเนี่ยจะต้องมีความเก่าจริงครับ ครับ มาดูภาพขยายกันอีกทีนะครับตรงบริเวณหมายเลข9ครับ ตรงจุดหมายเลข1และหมายเลข2ครับก็จะมีการ ยุบตัวไปหน่อยครับแล้วก็เส้นก็จะวิ่งเข้าไปชน เส้นขอบโบครับสังเกตนะครับ จากภาพขยายครับ ถ้าเส้นตรงๆวิ่งเข้าไปชนขอบโบเนี่ย ปลอมทันทีครับ ครับ บล็อกปลอมเนี่ยก็ขายได้เหมือนกันครับหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านก็ขายได้ครับ แต่สิ่งที่เขาจะไม่ได้ไปคือ พุทธคุณของเหรียญหลวงปู่ขาววัดหลักสี่ครับที่เขาจะไม่ได้ไปครับ ครับ ส่วนผมก็มาแนะนำวิธีการเล่นเหรียญ บล็อกวัดหลักสี่ ให้เพื่อนๆและคนที่ชอบสะสมพระเครื่องครับ ได้นำไปศึกษาครับ ครับส่วนผมก็มีแค่นี้ครับ ถ้าชอบกันก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับผมครับ